สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ไผ่ที่นิยมนำไปปลูกเพื่อใช้ลำ นำไปทำข้าวหลามค่ะ นอกจากทำข้าวหลามแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ความต้องการของพี่ๆหลายๆท่านเลยค่ะ ที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะนำไป เผาข้าวหลามนะคะ ไผ่ชุดนี้ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลพรหมณีค่ะอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้สังเกตรากของเขาทะลุถุงเลยค่ะ แตกหน่อใหม่ออกมาด้านนอกเลยนะคะ สวยๆทุกต้นเลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะ เพื่อนำไปปลูกใช้ประโยชน์จากลำเองนะคะ หรือว่าจะนำไปปลูกเพื่อจำหน่ายหรือขายลำนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ